สวัสดีค่ะเรียวโกะนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปไหว้เจ้าทำบุญที่มูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานร่วมกับประเพณีทิ้งกระจาดหรือว่าซิโกค่ะ โดยจะเริ่มจากการไหว้เทพยดาฟ้าดิน พระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ ต่อด้วยแปดเซียนอรหันต์หลวงปู่ไต่ฮง และเทพเจ้าเฮ่งเจียค่ะ ต่อด้วยเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยคุ้มครองดวงชะตา และนพราชันดวงดาวประจำวันเกิดค่ะ จากนั้นให้เดินลงบันไดมาค่ะ จะเจอกับพระไตรรัตนพุทธเจ้า โดยด้านซ้ายค่ะจะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นเจ้าแม่ประธานบุตรค่ะ ปิดท้ายนะคะจะเป็นการไหว้สักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวสูง 5 เมตรค่ะสำหรับประเพณีทิ้งกระจาดหรือว่าซิโกนะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 6 สิงหาคมนี้นะคะ ไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมค่ะ โดยการจัดงานซิโกนี้นะคะ เป็นการจัดงานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และก็วิญญาณไร้ญาติทั้งปวงค่ะ โดยในการประกอบพิธีค่ะ ทางมูลนิธินะคะ ก็จะมีการเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ รวมไปถึงกิมซัวงึ่งซัว คือภูเขาเงินภูเขาทองเอาไว้บริการสาธุชนด้วยค่ะ ซึ่งภายในภูเขาทองนะคะ เราสามารถนำบทสวดมนต์ค่ะ หรือว่าเสื้อผ้าเงินทองนะคะ เข้าไปในภูเขาได้ค่ะ โดยกำหนดการในวันอังคารที่ 6 สิงหาคมนะคะ จะเริ่มเวลาบ่ายโมงตรงค่ะ จะเริ่มจากพิธีฮวดกวงเชียฮุกค่ะ คืออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เชียไต่ซือเอี้ย อัญเชิญพระมหาโพธิสัตว์ และเชียโกฮุง อัญเชิญวิญญาณผู้ล่วงลับค่ะ ต่อด้วยมึงก่งนะคะ หรือว่าจะเป็นการสวดมนต์ช่วงบ่ายค่ะ จบด้วยการเกี่ยเฮียก็คือการเวียนธูปค่ะสำหรับกำหนดการในวันพุธที่ 7 สิงหาคมค่ะ จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ เป็นพิธีจากกง หรือว่าพิธีสวดมนต์เช้าค่ะ ต่อด้วยปังแซค่ะ พิธีโปรดสัตว์ โงกง ก็คือการสวดมนต์ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซิโกเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ และจะมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปที่ที่ทำการมูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานได้เลยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาในการเตรียมของไหว้ค่ะ ในการไหว้ที่ถูกต้องนะคะ โดยภูเขาเงินภูเขาทองค่ะ ก็จะมีทั้งแบบชุดเล็กชุดใหญ่ แล้วก็จะเป็นแบบชุดเล็กที่สุดนะคะ ราคา 1 แบงค์ม่วงเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ